อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 2 ซามูเอลบทที่ 12 ถึง 13 ลูกาบทที่ 16 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 21 เมษายน 2022 ครับ 2 ซามูเอลบทที่ 12 นาธานกล่าวโทษดาวิด พระยาเวห์ทรงใช้นาธานไปหาดาวิด นาธานก็ไปเข้าเฝ้าและทูลพระองค์ว่าในเมืองหนึ่งมีชายสองคน คนหนึ่งมั่งมีอีกคนหนึ่งยากจน คนมั่งมีนั้นมีแพะแกะและโคมากมาย แต่คนจนนั้นไม่มีอะไรเลย เว้นแต่แกะตัวเมียตัวเล็กๆ ตัวเดียวที่เขาซื้อมาซึ่งเขาเลี้ยงไว้มันเติบโตมากับเขาและบรรดาบุตรของเขา มันกินอาหารที่เขากินและดื่มจากถ้วยเดียวกับเขา นอนในอกของเขา และเป็นเหมือนบุตรสาวของเขา ฝ่ายคนมั่งมีคนนั้นมีแขกคนหนึ่งเดินทางมา เขาเสียดายที่จะเอาแพะแกะหรือโคของเขามาทำอาหารเลี้ยงคนที่เดิน ทางมานั้นจึงเอาแกะตัวเมียของคนจนนั้นเตรียมเป็นอาหารให้แก่ชายที่มาเยี่ยม ดาวิดกริ้วคนนั้นมากและรับสั่งแก่นาธานว่าพระยาเวห์ทรงพระชนอยู่แน่ฉันใดคนที่ทำเช่นนั้นสมควรตายและจะต้องคืนลูกแกะตัวเมียให้4 เท่าเพราะเขาได้ทำสิ่งนี้และว่า เขาไม่มีความเมตตา นาธานจึงทูลดาวิดว่าฝ่าพระบาทนั่นแหละคือชายคนนั้นพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเราได้เจิมตั้งเจ้าไว้ให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลและเราช่วยกู้เจ้าออกมาจากเป็นมือของซาอูล และเราได้มอบเชื้อวงเจ้านายของเจ้าให้เจ้าและได้มอบเหล่ามเหสีของเจ้านายของเจ้าไว้ในอกของเจ้าและมอบวงวานของอิสราเอลและยูดาห์ให้แก่เจ้า ถ้าเท่านี้ยังน้อยไปเราจะเพิ่มให้มากมายกว่านี้ทำไมเจ้าดูหมิ่นพระวจนะของพระยาเวห์ทำสิ่งที่ชั่วในสายพระเนตรของพระองค์เจ้าประหาร อุริยาคนฮิตไทด้วยดาบเอาภรรยาของเขามาเป็นภรรยาของเจ้าและฆ่าเขาเสียด้วยดาบของคนอัมโมน เพราะฉะนั้นบัดนี้ดาบนั้นจะไม่คลาดไปจากราชวงศ์ของเจ้าตลอดไปเพราะเจ้าได้ดูหมิ่นเราเอาภรรยาของอุริยาคนฮิตไทมาเป็นภรรยาของเจ้า พระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่เราจะให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้าจากครอบครัวของเจ้าเองและต่อหน้าเจ้าเราจะเอาเหล่าภรรยาของเจ้าไปให้แก่เพื่อนของเจ้าผู้นั้นจะนอนร่วมกับเหล่าภรรยาของเจ้าอย่างเปิดเผย เพราะเจ้าทำการนั้นอย่างลับๆแต่เราจะทำการนี้ต่อหน้าอิสราเอลทั้งสิ้นอย่างเปิดเผย ดาวิดจึงรับสั่งกับนาธานว่าเราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้วและนาธานทูลดาวิดว่าพระยาเวห์ทรงให้อภัยบาปของฝ่าพระบาทแล้วฝ่าพระบาทจะไม่สิ้นพระชนม์ อย่างไรก็ตามเพราะฝ่าพระบาทได้หมิ่นประมาทพระยาเวห์จริงๆด้วยการกระทำครั้งนี้ราชโอรสที่ประสูติมานั้นจะสิ้นพระชนม์แน่นอนแล้วนาธานก็กลับไปยังบ้านของเขา ราชโอรสที่เกิดจากนางบัตเชบาสิ้นพระชนม์และพระยาเวห์ทรงทำให้ราชโอรสนั้นซึ่งภรรยาของอุริยาประสูติให้แก่ดาวิดประชวรหนัก ดาวิดก็ทรงให้อ้อนวอนพระเจ้าเพื่อพระกุมารนั้น และดาวิดทรงอดทนและบรรทม บนพื้นดิน คืนยังรุ่ง พวกผู้ใหญ่ในราชสำนักของพระองค์ก็ลุกขึ้นมายืนเข้าเฝ้าอยู่ หมายจะทูลเชื้อให้พระองค์ทรงลุกจากพื้นดิน แต่พระองค์ไม่ทรงยอมและไม่เสวยกับเขาทั้งหลาย พอวันที่7พระกุมารนั้นก็สิ้นพระชนม์ส่วนข้าราชการของดาวิดก็กลัวไม่กล้าทูลดาวิดว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนม์แล้ว เขาพูดกันว่าดูสิเมื่อพระกุมารนั้นทรง พระชนม์อยู่เราทูลพระองค์พระองค์ไม่ทรงฟังเสียงของเราแล้วเราทูลได้อย่างไรว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนม์แล้วพระองค์ก็อาจทำอะไรต่อตัวพระองค์เอง แต่เมื่อดาวิดทอดพระเนตรเห็นข้าราชการกระซิบกระซาบกันอยู่ ดาวิดเข้าพระทัยว่าพระกุมารนั้นสิ้นพระชนม์แล้วดาวิดจึงรับสั่งถามข้าราชการของพระองค์ว่าเด็กนั้นสิ้นชีวิตแล้วหรือเขาทูลตอบว่าสิ้นพระชนม์แล้วพะยะค่ะ แล้วดาวิดทรงลุกขึ้นจากพื้นดินและ ชำระพระกายชโลมพระองค์เปลี่ยนฉลองพระองค์ดำเนินเข้าไปณพระนิเวศของพระยาเวห์และนมัสการและเสด็จกลับพระราชวังของพระองค์รับสั่งให้จัดอาหารมาและพระองค์ก็เสวย ข้าราชการจึงทูลถามพระองค์ว่าทำไมฝ่าพระบาททรงทำเช่นนี้ฝ่าพระบาททรงอดอาหารและทรงกันแสงเพื่อพระกุมารนั้นเมื่อทรงพระชนม์อยู่ แต่เมื่อพระกุมารนั้นสิ้นพระชนม์แล้วฝ่าพระบาทก็ทรงลุกขึ้นเสวยอาหาร พระองค์รับสั่งว่าเมื่อเด็กนั้นมีชีวิตอยู่เราอดอาหารและร้องไห้เพราะเราว่าใครจะทราบได้ว่าพระยาเวห์อาจจะทรงเมตตาเราโปรดให้เด็กคนนั้นมีชีวิตต่อได้ แต่เดี๋ยวนี้เขาสิ้นชีวิตแล้วเราจะอดอาหารทำไมเราจะทำเด็กให้ฟื้นขึ้นมาได้หรือมีแต่เราจะตามเด็กนั้นไปเขาจะไม่กลับมาหาเรา ฝ่ายดาวิดทรงปลอบโยนบัตเชบามเหสีของพระองค์และทรงเข้าไปในหาและทรงหลับนอนกับพระนางพระนางก็ประสูติโอรส องค์หนึ่งชื่อซาโลมอนและพระยาเวห์ทรงรักซาโลมอน และทรงใช้นาธานผู้เผยพระวจนะไปท่านจึงให้ชื่อพระราชโอรสนั้นว่าเยดิดิยาเพราะเห็นแก่พระยาเวห์ คนอัมโมนถูกปราบ ฝ่ายโยอาบ สู้รบกับเมืองรับบาของคนอัมโมนและยึดราชธานีได้โยอาบจึงส่งผู้สื่อสารไปเฝ้าดาวิดทูลว่าข้าพระบาทได้สู้รบกับกรุงรับบายิ่งกว่านั้นอีกข้าพระบาทตีเมืองที่เป็นแหล่งน้ำได้แล้ว บัดนี้ขอฝ่าพระบาททรงรวบรวมทหารที่เหลือเข้าตั้งค่ายตีเมืองนั้นให้ได้เพราะเกรงว่าข้าพระบาทตีได้ก็จะเรียกชื่อเมืองนั้นตามชื่อของข้าพระบาท ดาวิดจึงทรงรวบรวม ทหารทั้งหมดยกไปยังเมืองรับบาและทรงต่อสู้จนยึดเมืองนั้นได้ ทรงริบมงกุฎจากเศียรของมิลโคม มงกุฎนั้นเป็นทองคำหนักประมาณ34กิโลกรัม ประดับด้วยเพชรพลอยและเขาก็สวมบนพระเศียรของดาวิด และพระองค์ทรง ริบทรัพย์สินสมบัติของเมืองนั้นออกไปมากมาย ทรงนำประชาชนที่อยู่ในเมืองนั้นออกมากำหนดให้ทำงานด้วยเลื่อย คลาดเหล็กและขวานเหล็ก และส่งให้ทำงานที่เตาเผาอิฐ ทรงทำเช่นนี้แก่เมืองทั้งหมดของคนอัมโมน แล้วดาวิดก็เสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มพร้อมกับทหารทั้งสิ้น 2 ซามูเอลบทที่ 13 อัมโนนและทามา ต่อมาหลังจากเหตุการณ์เหล่านี้ อับซาโลมพระราชโอรสของดาวิด มีพระขนิษฐางดงามองค์หนึ่งชื่อทามา และอัมโนนพระราชโอรสของดาวิดรักเธอ อัมโนนทุกข์ใจจนล้มป่วยเนื่องด้วยพระขนิษฐาทามา เพราะเธอเป็นสาวพรหมจารี อัมโนนจึงไม่สามารถทำอะไรกับเธอได้ แต่อัมโนนมีสหายคนหนึ่งชื่อโยนาดับบุตรของชิเมอา พระเชษฐาของดาวิด โยนาดับนั้นเป็นคนเจ้าปัญญา จึงทูลถามว่าข้าแต่พระราชโอรสของพระราชาทำไมจึงซมเซา เช่นนี้ทุกๆเช้า จะไม่บอกให้กระหม่อมทราบบ้างหรือ อัมโนนตอบเขาว่าเรารักทามาน้องหญิงของอับซาโลมน้องชายของเรา โยนาดับจึงทูลท่านว่าขอเชิญบรรทมบนแผ่นแท่นแสร้งทำเป็นประชวรและเมื่อเสด็จพ่อมาเยี่ยมก็ขอทูลว่าขอโปรดให้ทามาน้องหญิงมาให้อาหารแก่ข้าพระบาท มาเตรียมอาหาร ต่อหน้าข้าพระบาทเพื่อข้าพระบาทจะได้เห็นและรับประทานจากมือของเธอ อัมโนนจึงบรรทมแสร้งทำเป็นพระชวรเมื่อพระราชาเสด็จมาเยี่ยมอัมโนนก็ทูลพระราชาว่าขอโปรดให้ทามาน้องหญิงมาทำขนมสักสองอันต่อหน้าข้าพระบาทข้าพระบาทจะได้รับประทานจากมือของเธอ ดาวิดทรงใช้คนไปแจ้งทามาที่วังว่าจงไปที่วังของอัมโนนพี่ของเจ้าและทำอาหารให้เขา ทามาก็ไปยังวังของอัมโนนพระเชษฐาของเธอเขาบรรทมอยู่เธอหยิบแป้งมานวดทำขนมต่อหน้าพระเชษฐาแล้วปิ้ง แล้วเธอก็ยกกระทะมาเทออกต่อหน้าพระเชษฐาแต่อัมโนนก็ไม่เสวยกล่าวว่าให้ทุกคนออกไปทุกคนก็ออกไปอัมโนนก็รับสั่งกับทามา จงเอาอาหาร เข้ามาในห้องในเพื่อพี่จะได้รับประทานจากมือของน้อง ทามาก็นำขนมที่เธอทำนั้นเข้าไป ให้อัมโนนพระเชษฐาที่ห้องในแต่เมื่อเธอนำขนมมาใกล้เพื่อให้ท่านเสวยท่านก็จับเธอไว้รับสั่งว่าน้องของพี่เข้ามานอนกับพี่เถิดเธอจึงตอบว่า อย่าเลยพระเชษฐาอย่าบังคับหม่อมฉันสิ่งอย่างนี้เขาไม่ทำกันในอิสราเอลอย่าทำโฉดเขลาอย่างนี้เลยส่วนหม่อมฉันเองหม่อมฉันจะเอาความอายไปไว้ที่ไหนส่วนพระเชษฐาเล่าก็จะเป็นคนโดด โฉดเขลาคนหนึ่งในอิสราเอลเพราะฉะนั้น ขอทูลพระราชาเถิดพระองค์จะไม่หวงหม่อมฉันไว้จากพระเชษฐา แต่อัมโนนไม่ยอมฟังเสียงเธอและเพราะท่านมีกำลังมากกว่า จึงทรงบังคับและนอนร่วมกับเธอ ต่อมาอัมโนนก็ทรงชังเธอด้วยความเกลียดชังที่สุดความเกลียดชังที่ท่านเกลียดชังเธอก็มากยิ่งกว่าความรักซึ่งท่านเคยรักเธอและอัมโนนรับสั่งกับเธอว่าจงลุกขึ้นไปแต่เธอตอบว่าอย่าเลยเพราะความผิดใหญ่หลวงนี้ที่จะไล่หม่อมฉันไป ก็มากกว่าครั้งก่อนที่จะ พระเชษฐาทำกับหม่อมฉันและท่านไม่ยอมฟังเธอ จึงเรียกมหาเล็กที่ปฏิบัติอยู่สั่งว่า จงไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไปให้พ้นเราแล้วปิดประตูใส่กลอนหลังจากเธอออกไปเธอสวมเสื้อคลุมยาวมีแขนดังที่พระราชธิดาพรหมจารีของพระราชาสวมกันมหาเล็กของท่านจึงนำเธอไปและใส่กลอนประตูหลังจากเธอออกไป ทามาก็เอาขี้เถ้าใส่ที่ศีรษะของเธอและฉีกเสื้อคลุมยาวมีแขนที่เธอสวมอยู่นั้นเสียเอามือกุมศีรษะร้องไห้เสียงดังเดินไปเรื่อยๆ อับซาโลมพระเชษฐาของเธอก็รับสั่งกับเธอว่า พี่อัมโนนได้อยู่กับน้องหรือน้องเอ๋ยนิ่งเสียเพราะเขาเป็นพี่อย่าทุกข์ใจเพราะเรื่องนี้เลยฝ่ายทามาก็อยู่เดียวดายในวังของอับซาโลมพระเชษฐา เมื่อกษัตริย์ดาวิดทรงทราบเรื่องเหล่านี้ทั้งสิ้นพระองค์ก็กริ้วยิ่งนักแต่อับซาโลมก็ไม่ได้พูดกับ อับโลนไม่ว่าดีหรือร้าย เพราะอับซาโลมเกลียดชังอัมโนนมากที่ทำให้น้อง ที่ให้มาทาน้องหญิงของท่านอับอาย อับซาโลมแก้แค้นที่น้องสาวถูกย่ำยีต่อมาอีก2 ปีเต็มอับซาโลมมีงานตัดขนแกะที่ตำบลอัลฮาโซซึ่งอยู่ใกล้เอฟราอิมและอับซาโลมเชิญพระราชโอรส ทั้งสิ้นของพระราชาไปในงานนั้นอับซาโลมไปเฝ้าพระราชาทูลว่าดูเถิดผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทมีงานตัดขนแกะ ขอเชิญพระราชาและมหาดเล็กของพระองค์ไปในงานนั้นกับผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทแต่พระราชาตรัสกับอับซาโลมว่าลูกเอ๋ยอย่าเลยอย่าให้พวกเราไปกันหมดเราจะเป็นภาระแก่เจ้าเปล่าๆอับซาโลมคะยั้นคะยอพระองค์ถึงกระนั้นพระองค์ไม่ยอมเสด็จแต่ทรงอวยพรให้อับซาโลมจึงทูลว่า ถ้าไม่โปรดเสด็จก็ขออนุญาตให้พระเชษฐาอัมโนนไปด้วยกันกับพวกเราเถิดและพระราชาตรัสถามว่าทำไมจะให้เขาไปกับเจ้าด้วย แต่อับซาโลมทูลคะยั้นคะยอจนพระองค์ทรงให้อัมโนนและพระราชโอรสของพระราชาทั้งสิ้นไปด้วย อับซาโลม บัญชาพวกมหาดเล็กของท่านว่าจงคอยดูว่าจิตใจของอับโนนเพลิดเพลินด้วยเหล้าองุ่นเมื่อไหร่เมื่อเราสั่งพวกเจ้าว่าจงประหารอัมโนนพวกเจ้าจงฆ่าเขาเสียอย่ากลัวเลยเราเองสั่งพวกเจ้าแล้วไม่ใช่หรือจงเข้มแข็งและเป็นคนกล้าหาญ และพวกมหาดเล็ก ของอับซาโลมก็ทำกับอัมโนนตามที่อับซาโลมบัญชาไว้แล้วพระราชรถทั้งหมดของพระราชาก็ลุกขึ้นทรงล่อของแต่ละองค์หนีไป ขณะเมื่อบรรดาพระราชโอรสทรงดำเนินอยู่ตามทางมีข่าวไปถึงดาวิดว่าอับซาโลมประหารพระราชโอรสของพระราชาทั้งหมดแล้วไม่เหลืออยู่สักองค์เดียวพระราชาทรงลุกขึ้นฉีกฉลองพระองค์และบรรทมบนพื้นดินข้าราชการทั้งสิ้นสวมเสื้อผ้าฉีกขาดยืนเฝ้าอยู่ แต่โยนาดับบุตรชิเมอาพระเชษฐาของดาวิดทูลว่าขอให้เจ้านายของข้าพระบาทสำคัญผิดไปพวกเขาประหารพระราชโอรสหนุ่มแน่นเหล่านั้นทั้งหมดเพราะว่าอัมโนนสิ้นชีวิตแต่ผู้เดียวเพราะตามบัญชาของอับซาโลมเรื่องนี้ท่านตั้งใจไว้แต่วันที่อัมโนนทำให้ ทามาน้องหญิงของท่านอับอาย ฉะนั้นขอพระราชาเจ้านายของข้าพระบาท อย่าทุกข์พระทัยด้วยสำคัญว่าพระราชโอรสทั้งหมดของพระองค์สิ้นชีวิตและอัมโนนสิ้นชีพแต่ผู้เดียวแต่อับซาโลมได้หนีไปฝ่ายทหาร ยามหนุ่มเงยหน้าขึ้นมองดูนี่แน่คนจำนวนมากกำลังจากถนนโฮโรนาอิมข้างๆภูเขาโยนาดับ จึงทูลพระราชาว่าดูเถิดบรรดาพระราชโอรสเสด็จมาแล้วสิ่งนี้เป็นจริงตามถ้อยคำที่ผู้รับใช้ของฝ่าบาททูล ต่อมาเมื่อเขาพูดจบลงดูสิบรรดาพระราชโอรสของพระราชาก็เสด็จมาถึงและร้องไห้เสียงดังฝ่ายพระราชาก็ทรงกรรแสงและบรรดาข้าราชการก็ร้องไห้สะอึกสะอื้นด้วย อับซาโลมหนีไปเข้าเฝ้าทัลไมพระราชโอรสของฮามีฮูดพระราชาเมืองเกชูแต่ดาวิดทรงไว้ทุกข์ให้พระราชโอรสของพระองค์วันแล้ววันเล่า ฝ่ายซาโลมก็หนีไปยังเมืองเกชูและอยู่ที่นั่น3 ปีและดาวิดพระราชาตรอมพระทัยอะไรถึงอับซาโลมเพราะการที่ทรงคิดถึงอัมโนนครั้นนั้นคลายลงเนื่องจากเขาสิ้นชีพแล้ว อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบลูกาบทที่ 16 อุปมาเรื่องพ่อบ้านที่ไม่ซื่อสัตย์ พระเยซูตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่าเศรษฐีคนหนึ่งที่มีพ่อบ้านมีคนมาฟ้องเศรษฐีว่าพ่อบ้านคนนั้นกำลังผลาญสมบัติของท่าน เศรษฐีจึงเรียกพ่อบ้านมาบอกกับเขาว่าเรื่องที่เราจะ ได้ยินเกี่ยวกับเจ้านั้นเป็นอย่างไรการเอาบัญชีพ่อบ้านของเจ้ามาเพราะว่าเจ้าจะเป็นพ่อบ้านต่อไปไม่ได้พ่อบ้านคนนั้นจึงคิดในใจว่าข้าจะทำอะไรดี เพราะข้ากำลังถูกนายถอดออกจากหน้าที่แล้วจะไปขุดดินก็ไม่มีแรงจะไปขอทานก็อายเขาข้ารู้แล้วว่าจะทำอะไรดี เพื่อว่าเมื่อข้าถูกถอดจากเจ้าหน้าที่แล้วคนอื่นๆ จะยังรับข้าไว้ในบ้านของเขาคนนั้นจึงเรียกลูกหนี้ของนายมาทีละคน คนนั้นจึงเรียกลูกหนี้มาทีละคน แล้วถามคนแรกว่าท่านเป็นหนี้นายของข้าพเจ้าเท่าไหร่ เขาตอบว่าน้ำมัน100 ถังพ่อบ้านจึงบอกเขาว่าไปเอาบัญชีของท่านมา นั่งลงแล้วแก้เป็น50 ถังเร็วๆเข้า แล้วเขาก็ถามอีกคนหนึ่งว่าถ้าท่านเป็นหนี้เท่าไหร่ เขาตอบว่าข้าวสาลี100 กระสอบพ่อบ้านจึงบอกว่าเอาบัญชีของท่านมาแก้เป็น80แล้วเศรษฐีก็ชมพ่อบ้าน อสัตย์นั้นเพราะเขาทำด้วยความฉลาดเพราะว่าลูกของยุคนี้รู้จักใช้ความฉลาดกับคนสมัย ของพวกเขามากกว่าลูกของความสว่าง เราบอกท่านทั้งหลายว่าจงทำตัวให้มีมิตรสหายด้วยเงินทองอธรรมเพื่อที่ว่าเมื่อสูญเสียมันไปแล้วเขาจะได้ต้อนรับท่านไว้ในที่อาศัยตลอดไป คนที่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะซื่อสัตย์ในของมากด้วยและคนที่ไม่ซื่อสัตย์ในของเล็กน้อยจะไม่ซื่อสัตย์ ในของมากเช่นกันดังนั้นถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในเงินทองอธรรมแล้วใครจะมอบของเที่ยงแท้ให้แก่ท่าน และถ้าพวกท่านยังไม่ซื่อสัตย์ในสิ่งที่เป็นของคนอื่นแล้วใครจะมอบสิ่งที่เป็นของท่านให้แก่ท่านไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายเพราะจะเกลียดชังนายคนหนึ่งและจะรักนายอีกคนหนึ่งหรือจะนับถือนายคนหนึ่งหรือจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่งท่านจะรับใช้พระเจ้าและเงิน ทองพร้อมกันไม่ได้ ธรรมบัญญัติและแผ่นดินของพระเจ้าพวกฟาริสีที่เห็นแก่เงินเมื่อได้ยินคำ เหล่านั้นแล้วจึงเยาะเย้ยพระองค์แต่พระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าพวกท่านทำทีดูเป็นคนชอบธรรมต่อหน้ามนุษย์แต่พระเจ้าทรงทราบจิตใจของท่านเพราะว่าสิ่งที่มีคุณค่าสูงในหมู่มนุษย์ก็เป็นที่เกลียดชังในสายตาพระเนตรของพระเจ้า มีเพียงธรรมบัญญัติและผู้เผยพระวจนะ จนกระทั่งยอห์นมาปรากฏตั้งแต่นั้นมาเขาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าและทุกคนก็พยายามแย่งชิงกันเข้าไปในแผ่นดินนั้น ถึงกระนั้นฟ้าและดิน จะล่วงไปก็ยัง ง่ายกว่าขีด ขีดหนึ่งในธรรมบัญญัติหลุดหายไป ผู้ที่หย่าภรรยาของตนแล้วไปมีภรรยาใหม่ก็ผิดประเวณีและคนที่รับหญิงซึ่งสามีหย่าแล้วมาเป็นภรรยาของตนก็ผิดประเวณีด้วย เศรษฐีกับลาซารัสมีเศรษฐีคนหนึ่งนุ่งห่มผ้าสีม่วงและผ้าป่านเนื้อดีอยู่อย่างรื่นรมฟุ่มเฟือยทุกๆวันและมีคนยากจนคนหนึ่งชื่อลาซารัสเป็นแผลทั้งตัวนอนอยู่ที่ประตูรั้วบ้านของเศรษฐีเขาอยากจะกินเศษอาหารที่ตกจากโต๊ะของเศรษฐีคนนั้นแม้สุนัขก็มาเลียแผลของเขา ต่อมาคนยากจนนั้นตายและพวกทูตสวรรค์นำเขาไปอยู่กับอับราฮัมส่วนเศรษฐีคนนั้นก็ตายด้วยและถูกฝังไว้และเมื่อเขาเป็นทุกข์ทรมานอยู่ในแดนคนตายเขาแหงนหน้าดูเห็นอับราฮัมอยู่แต่ไกลและลาซารัสก็อยู่กับท่านเศรษฐีจึงร้องว่า อับราฮัมบิดาเจ้าข้า ขอเมตตาข้าพเจ้าเถิดขอให้ลาซารัสเอาปลายนิ้วจุ่มน้ำมาแตะลิ้นของข้าพเจ้าให้เย็นเพราะข้าพเจ้าต้องทุกข์ระทมอยู่ในเปลวไฟนี้ แต่อับราฮัมตอบว่าลูกเอ๋ยเจ้าจงระลึกว่าเมื่อเจ้ายังมีชีวิตอยู่เจ้าได้สิ่งที่ดีสำหรับตัวและลาซารัสได้แต่สิ่งเลวเวลานี้เขาได้รับการปลอบโยนแล้วแต่เจ้าได้รับแต่ความทุกข์ระทมยิ่งไปกว่านั้นระหว่างเรากับพวกเจ้าก็มีเหวใหญ่ตั้งขวางอยู่เพื่อว่าถ้าใครอยากจะข้ามจากที่นี่ไปถึงพวกเจ้าก็ทำไม่ได้หรือถ้าจะข้ามจากที่นั่นมาถึงเราก็ทำไม่ได้เศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่าถ้าอย่างนั้นบิดาเจ้าข้าขอท่านใช้ลาซารัสไปที่บ้านบิดาของข้าพเจ้าเพราะว่าข้าพเจ้ามีน้องชาย5 คนให้ลาซารัสไปเตือนพวกเขาเพื่อไม่ให้เขาต้องมาอยู่ในที่ทุกข์ทรมานแห่งนี้ แต่อับราฮัมบอกว่าเขา แต่อับราฮัมตอบว่าเขามีโมเสสและพวกผู้เผยพระวจนะแล้วให้พวกเขาฟังคนเหล่านั้นเถิดเศรษฐีคนนั้นจึงกล่าวว่าไม่ได้อับราฮัมบิดาเจ้าข้าแต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งจากพวกคนตายไปหาพวกเขาเขาคงจะกลับใจใหม่อับราฮัมจึงตอบเขาว่าถ้าพวกเขาไม่ฟังโมเสสและพวกผู้เผยพระวจนะแม้จะมีใครเป็นขึ้นมาจากตายเขาก็ยังไม่เชื่อ